มาครับเดี๋ยวผมจะเอาของแปลกมาให้ดูอย่าว่าของแปลกสเต็ปเทพดีกว่าอ่าสเต็ปเทพดีกว่าดอทคันสีดำลูกค้าตามผมแล้วมาดู นะ มาดูรายละเอียดผมทำไมผมถึงบอกว่าสเต็ปเทพนะครับ รถคันนี้มีปัญหาความร้อนมาทำหม้อน้ำมาสองรอบนะครับดูสูตรพัดลมที่ผมทำนะครับผมให้ดูพัดลมก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวหม้อน้ำอีกรอบหนึ่งนะทำไมผมทำใหญ่เล็กรู้ไหมครับผมมีเหตุผลของผมนี่คือสไตล์งานของผมนะครับ โป่งพัดลมตัวนี้นะครับ ผมยัดเป็นวอลโว่อ่าวอลโว่ตัวนี้ นี่ผมเชื่อมเองนะเนี่ย ผมเชื่อมเองในวอลโว่ตัวนี้ครับ โคตรแรง นี่ดูผมยังไม่ได้ล้างนะ โคตรแรงมากมอเตอร์โคตรหนักนี่นะครับ ใหม่ๆเลยนะนี่ดูนี่ใหม่กว่านี้ก็ เบิกห้างครับผมยังไม่ได้ล้างนะ เนี่ยครับ เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเนี่ยน้ำมันหยดใส่เฉยๆนะนะครับผมไม่ล้างเลยโคตรใหม่เลยนะครับนี่มันจะอยู่อย่างนี้เนาะ นี่เลยผมใส่คู่นะ นะครับทำไมถึงบอกว่าสเต็ปไม่โคตรเทพเลยนะเดี๋ยวก็ดูนี่ ลูกค้ามาแบบนี้นะครับ ลมเดิมเนี่ยผมไม่ใช้นะเหตุผลส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัวผม ผมไม่ใช้นะครับ มาดูตัวนี้ทำไมถึงว่าสเต็ปเทพนะครับ ผมแบบถ้าทำถ้าแก้ปัญหาความร้อนผมต้องเอาให้ชัวร์นะครับดูนี่ สิ่งที่ให้นี่เป็นตัวแผ่นระบายลมของออดี้ เห็นไหมครับแผ่นแท้นะครับเนี่ยของออดี้เนี่ยมาดูพี่แชมป์มาดูนี่ใกล้ๆอ่ะจริงไหม เออเนี่ยเหตุผลเนี่ยตรงเนี้ยคอยดูนะครับนี่เวลารถอยู่กับที่ใช่ไหมครับไอ้นี่ก็จะปิดเหมือนเดิมแต่ด้านล่างผมยังไม่ได้ใส่นะอีกสามช่องนะครับการระบายดีขนาดไหนดูได้เลยนะครับนี่เวลารถวิ่งเร็วๆใช่ไหมครับอากาศมันยัดเข้ามาปุ๊บจากด้านหน้าพัดลมดึงอากาศออกไม่ทันมันจะเปิดงี้ออกมานะครับอันนี้ของยุโรปนะนะครับไม่ใช่ ไอ้ญี่ปุ่นไม่ใช่จีนนะของยุโรปเลยนี่ออดี้นะครับทั้งหมดห้าชิ้นที่ผมให้ไปนะครับรถวิ่งเร็วๆเนี่ยอากาศจะรีดออกจากหม้อน้ำได้ทั้งหมดนะครับใครเอาไปทำตามได้นะผมให้ความรู้ไปนะครับนี่นะครับทำได้รถมีปัญหาความร้อนนะครับมีไม่มีก็ทำดีกว่าครับมันระบายได้เต็มใบนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าจบไหมนะครับเดี๋ยวหาว่าผมโม้โอเค